เจ๊พี่น้อง โบ้เลยสมันแตนเลย มื้อนี้บ่พูดอีกปีดอก ไม่ค่อยสบาย <laughs> ยายชมพูไม่ค่อยสบาย เจ็บคอ เจ็บคอเป็นหวัด บ่ไอดิ เจ็บคอเป็นหวัดพี่น้องเอ้ย แบบว่าขี้มูกกะย่อย เนี่ยมันเป็นเหนียวเตอะๆอยู่ข้างในเนี่ย มันหังบ่มีหยังเด้ มันเจ็บ เวลาเว้าบ่เจ็บเด้ เว้าได้ แต่ว่าเวลากินข้าวนี่ติมันสิเจ็บบ่หึ แม่ไปที่นี่มันลุย <laughs> เอาเคลียร์ก่อน เสียชอบไปจากพี่น้องสุขุสู่คนมันนี่กินน้ำบ่ใส่น้ำแข็ง เจ็บคอแฮงพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นหยังนี่ อันทอดท้องรากทราย ท้องรากทรายปลา แล้วก็อันบะเขีย ซุปบะเขีย เห็นบ่ ซุปบะเขียกับท้องรากทรายปลา เห็นบ่ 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 มันละเลิศพี่น้อง เบิ่งเอา เบิ่งเอา พุ้นน่ะ ซุปบะเขียกับท้องรากทรายปลา นี่มาพี่น้องมาลุย มา มา มาซอยกัน ซอยกัน มาสิมา มาลุยกัน ลุยกัน ออกมาลุย ออกมาซอย มาลุยมาซอย ซุปบะเขียกับทอดกรอบ ทอดกรอบอันท้องรากทรายปลากับยายชมพูเห็นบ่ ชุบแป้งทอด อย่าใส่หลายเด้อแป้ง มันสิแบบมีแต่แป้งมันบ่แซ่บนี่ ใส่พอเป็นกระใสนี่บ่ แล้วก็ใส่งา ใส่งาแล้วก็ใส่แป้งทอด มันแบบว่าแซ่บเลือดสิมันแต่ง ขอเวลาเปิดกล้องเข่าก่อนบ่ พี่น้องเอ้ย เจ็บคอแฮง เจ็บคอแบบอย่างแรง เจ็บคออย่างแรง <laughs> มันนี่ที่ไหนที่ 30 ยังฮ้องได้อยู่เลย <laughs> เจ็บคอยังฮ้องได้อยู่เลยพี่น้อง ว่าเลยจะเป็นแตนเลย ยายชมพู ยายพูดแล้วจะเป็นแตนไง ข้าวเหนียว โอ้ย ฮ้อนฮ้อนบ่ได้ ไอ้คือฮ้อน เป่าคาถามหานิยม แฟนคลับฮักแฟนคลับหลง หลงมาแล้วอย่าหาทางออกว่าพอเด้อ เพียง <laughs> จำเปก็ต้องไปจำแบบคุย เจ็บคอพี่น้องเอ้ย เจ็บคอแฮง กินข้าวคำใหญ่ๆได้บ่ กินได้คือเก่าเนาะ แล้วทางการันตี อัน มื้อนี้เลขออกเด้ มื้อนี้วันที่ 30 เนาะ เลขออกเนาะ มื้ออื่นก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะ กรอบ กรอบมากเลยเธอ รสแซ่บ คุยคำยังไง หวานปันเขา ผักบัวเจ็บคอไปหน่อย เจ็บคออยู่ดิมันบ่เลยนี่ อากาศมันร้อนนี่มันเปิดแอร์นอนหมดคืนบ่หู เปิดแอร์นอนหมดคืนเลย ตื่นขึ้นมาเช้าเจ็บคอเป็นหวัด แล้วกินข้าวอิ่มก่อนกินนั่นยาทิฟฟี่ตั้งลง แฟนคลับถามมาหลายครับยาย ขายลอตเตอรี่หมดยังโอ้ยขายมาได้ 3-4 มื้อนี้แล้ว ถามมาหลายครับว่ามีลอตเตอรี่ให้แฟนคลับ ขายมาแล้ว ทำไมงวดหน้าเหรอ ไข่ได้เนี่ย กรอบ แซ่บยัง ขนาดเป็นแบบ เป็นเจ็บคอเป็นขี้มูกไหลไหม เป็นบ่ค่อยสบายไหมกินข้าวแซ่บ กินอันนี้ลงไป มันเผ็ด มันจังจะไปแบบว่า ขาเชื้อโรค เผ็ด ออกหูหลังหวนๆ เผ็ด ข้าวหอมบัว เผ็ดสนเผ็ดเถอะเด้ มันก็ดีสำหรับคอไง มันเป็นขาสโลก ออกจมูกห้วนๆไปหน่อย เจ็บคอเจ็บคอ พวกเจ้าว่าเลขสิออกหยัง เลขอั้นหลายครั้งเนาะ เลขอั้นไหม 9779 6776 บ่ 8448 โอ้ หลายคัก ถ้าแน่จริงก็บ่อั้นตัวเดียวไปเลยเนาะ หัวมันสิออก จะไปเสียอะไรเลขอั้น เลขอั้นเนี่ย มันสิออกของยายชมพู่ไป 99 ยายชมพู่ซื้อ 99 ถ้าเลขออก 99 นี่เฮเลยเด้ บอกให้ ถ้ามันบ่ออก 99 ก็โดนกินคือเก่าล่ะ โดนหวยกินซุมื้อ กินโดนว่าบ่ขี้คร้านกิน แต่เฮากินข้าวเฮาก็กินซุมื้อดอกเนาะ โดนหวยกินไม่ใช่เรื่องแปลก ถ้าถูกหวยมันเป็นเรื่องแปลก มา อันนี้เด้อ ถ้าถูกหวยมันเรื่องแปลก แต่โดนหวยกินมันบ่เรื่องแปลกเด้ เป็นเรื่องธรรมดา ธรรมชาติ ผักแพว เวียดนามมีมิน ภาษาฝรั่งเพิ่น เวียดนามมีมิน ว่าซั่นว่า แซ่บแซ่บ แซ่บแฮง ซุปบักเขือ พี่น้องเอ้ย มันกรอบ ข้าวเจ็บคอแล้วเห็นบ่ กลืนเข้าล่องคอแล้ว นี่ดิ ตะกี้เจ็บแฮง ไม่ได้ว่าเด่นว่ากินแบบนี้ล้มไหม โล่งคอแล้ว ไม่ได้ว่าเด่นเนี่ย นี่ก่อน นี่ไม่ได้ว่าเด่น มันเผ็ด เอาเผ็ด เผ็ด เผ็ด เผ็ดในคอ ดี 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 ควันออกจมูกห้องๆนะ ดีดีดีโรคคอดี สูตรนี้ได้ผล ผู้ใดเจ็บคอแล้ว แบบว่า ถ้าเจ็บคอแล้วมันเป็นเหนียวเหนียวอยู่ตรงเนี้ย กินดีๆนะกินดีๆเด้ บ่เสียก่อนกินลองกินมั้งนะ อันที่มันเหนียวเหนียวหายไปเลย <laughs> นี่ไม่ได้ตัวเนี่ย เรื่องจริงลองไปกินมันนะผู้ใดเจ็บคอแต่ว่าต้องกินกับข้าวน่ะกินแบบนี้ กินกับข้าวเด้อ พี่น้องถ้าว่าใครกินสดๆเดี๋ยวมันกินบ่ได้หรอกมันเผ็ดมันเผ็ดมันฮีนไง มันต้องมีแนวกลับถ้ากินแต่มันสดๆกินบ่ได้ค่ะมันฮีน ว้าว เผ็ด โอ้ โอ้ออกจมูก โอ้ยคำเตือน ไม่ได้กินผักไม่ได้นะ อย่ากินเด้อ ผักสดเนี่ยผักเนี่ย ต้นหอมสดเนี่ย น้ำตาแตกเลย เจ็บตาย โอ้ โอ้มันลงคอไปหน่อย แต่ว่าพอแล้ว เผ็ดแห้ง เผ็ดเอาไป ไปแน่ ไม่ไหวไม่ไหว ขี้มูกกันย่อยเผ็ดเผ็ด เผ็ดอีหลี เผ็ดเผ็ดเผ็ด เผ็ดทีเดียวได้บ่เด็ดนี่ โอ้ยเผ็ดบ่มันดีมันยัง นี่ก็แซ่บกรอบ อร่อย ต้นหอมนี่ เวลาเป็นหนึ่งนะหวานหวาน กินแบบนี้นะ เผ็ด เผ็ดเอาไปหิน เหรอ ถ้ากินตอนนั้นนี่กินไม่ได้ค่ะ มันหิน เป็นไม้อีหินนะ อันนี้ถั่วพูเลยนี่ ถั่วพู ปลูกมะแข้งไว้ มะแข้งกำลังออกดอก มะแข้งกำลังจะออกดอกนะเธอ มันเลิศสมันแตนเลย ต้นผักเกษตรก็กำลังสิดอกอันออกยอดต้นน้อยๆดอกหนึ่งมาเก็บมัน กำลังจะออกยอดเต็มอยู่ ปล่อยมันต้นใหญ่ๆก่อน ปลายปีหน้าก็สิได้กิน ปลูกปีนี้แหละ ปลูกได้ประมาณ 3-4 เดือน ออกยอด บักแข้งกับต้นผักกระถินไหมผักกระถินผักเกษตรบ้านเฮาไหม แข้งสิได้กินหน่วยอยู่ผักกระถินก็สิได้กินหน่วยอยู่ เอาไม้ไปซักไว้ เขียนป้ายไว้ ห้ามถอน ครับ ครับ แซ่บดี เนาะ กินข้าวหลายปะ เจ็บปะ เศร้าเจ็บคอหน่อยดิ ที่บอกให้ มันกำลังเจ็บ มื้อเช้าตื่นขึ้นมา กินนี่ตั้งลงไป สวงเลย แต่ว่าก็สิไปกินยาทิฟฟี่รัดไว้อยู่ กินยาทิฟฟี่รัดไว้ เอาไปนอนพักผ่อน นอนถ้ารับเงินเลข ถือเลขมาแล้ว 99 99 เลขอั้นข้างนอกเมืองไทย แฟนคลับส่งมาให้เบิ่ง อั้นคักอั้นแน่ ต้องไปซื้อมันออกตัวอั้นบ่ออก แต่มันบ่ออก22มันก็ออก99อ่ะ22พศไงพศ22ปีใหม่ กรอบแซ่บ เลิศ เหมือนกัน มื้อพากันไปฉลองใส่ มื้อเลยพากันไปฉลอง ร้านอาหาร ไปจัดปาร์ตี้ ไปกินร้านอาหารเอามื้ออื่น ครับ มันจะเข้ากัน แซ่บดี กลาง กินให้หมด เลิศเนี่ย